สวัสดีค่ะ พี่ลิ้งขายรถใหม่ป้ายแดง ออกรถกับพี่ลิ้งโอเคที่สุด วันนี้นะคะ พี่ลิ้งจะพาชมรถ Isuzu สวยๆ คันนี้นะคะ เป็นรุ่น Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ รุ่น S สีบรอนซ์เงิน เริ่มต้นจากด้านหน้าเลยนะคะ เห็นไหมคะ โลโก้ Isuzu นะคะ โดดเด่นมาก แล้วก็กระจังหน้าก็จะเป็นลักษณะแบบสีเทานะคะ คันนี้เป็นไฟหน้าแบบ Multi Reflector นะคะ เห็นไหมคะ อ่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นไฟหรี่นะคะ แล้วก็มุมซ้ายมุมนี้ทำมาเพื่อที่จะติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของไฟตัดหมอกค่ะ นี่ อันนี้ใส่แม็กสิบแปดนะคะ ลูกค้าแจ้งประสงค์เปลี่ยนยางนะคะ แต่ว่าไม่ได้จัดทรงนะคะ สัญลักษณ์แคปโฟนะคะ ก็จะเป็นสติกเกอร์นะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ตรงด้านข้างตัวรถค่ะ ปกติมือจับเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบสีดำนะคะ แต่ว่าคันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้านะคะ เป็นลายโครเมียม เดี๋ยวพี่ลิ้งพาชมรอบคันด้านหลัง ไฟก็จะเป็นไฟเหมือนไฟด้านหน้านะคะ อ่ะ ไฟหรี่ปกติ กันชนหลังก็ไม่ได้ติดรถมานะคะ สติกเกอร์เห็นไหมคะ ดี ดี ไอ แล้วก็ Isuzu D-Max ก็จะเป็นแบบสติกเกอร์นะคะ คันนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ มือจับ อ่ะ ก็จะเป็นแบบสีดำเหมือนกันนะคะ แม็กไลเนอร์ก็ทางบริษัทแถมฟรีให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวชมไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวพาชมด้านในนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผ้านะคะ เป็นผ้า อ่ะ นี่ก็เป็นกระจกขึ้นลงไฟฟ้านะคะ ระบบ เอ บี เอส ก็ติดรถมาเลยนะคะ ถุงลมนิรภัยก็สองตำแหน่งนะคะ อันนี้ก็ใช้งานแบบง่ายนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ เซ็นทรัลล็อกด้วย เบาะผ้ากว้างขวางนะคะ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ลูกค้าเนี่ยสนใจมากขายดีมากๆเลยอะค่ะ เดี๋ยวดูที่นั่งด้านหลังนะคะ เห็นไหมคะ กว้างขวางค่ะ สเปคเนี่ยมันก็ความกว้างห้องโดยสารเนี่ยมันก็เท่ากันนะคะ กับตัว Highlander ตัวยกสูงอะค่ะ แต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นทรงต่ำนะคะ เป็นตัวเริ่มต้น อ่ะเดี๋ยวพี่ลิ้งพาชมความแตกต่าง อันนี้ค่ะ นี่คือรถเดิมๆนะคะ พอดีรถจอดอยู่พอดี เห็นไหมคะว่ามันเป็นล้อกระทะฝาครอบ มือจับนะคะ อ่ะ จะได้เห็นความแตกต่างชัดเจน รีวิวตอนเกือบเที่ยงแล้วค่ะ แดดร้อนหน่อย เดินแบบเร็วๆหน่อย ใครสนใจนะคะ ก็มาหาพี่ลิงได้นะคะ พี่ลิงก็ประจำอยู่ที่สาขาพัทลุงอะค่ะ เดี๋ยววันหน้านะคะ ก็จะมารีวิวรุ่นอื่นบ้าง อ่ะ เห็นไหมคะ มันก็เหมือนกันเพียงแค่ว่าคันโน้นเนี่ยมันจะใส่ล้อแม็กมา โอเค หากสนใจรถรุ่นนี้นะคะ ฝากติดตามพี่ลิงด้วยนะคะ อีซูซุพัทลุง พี่ลิงขายรถใหม่ป้ายแดงนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย กด subscribe ให้ด้วย วันนี้ขอบคุณค่ะ